เอากูเปิดให้มึงทุกคนรวย เอาไปเขาบอกว่ารวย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 แบบนี้ แบบนี้ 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 ไปซื้อนะลูกยาปะปะโชโรโกปะปะอาชาลากาปะชิโนโกมาอัมปะหากาตายนานา กาดานันโนเยนเยนโนนานากาตายสารยโปโนโกมาเปิดอีไซเดกาฮาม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 าเปิดอีซีเดกามาปะเปิดเช โคเรนาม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 าเปิดชีเดกาเปิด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  หนูอยากได้มาหนูอยากมาหนูอยากได้หมาหนูอยากได้ปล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 าจะรับมาตัวเองได้ไหม ชอบวยเชนโนปะปะโชเลโกปะโปเจเนชัมพูปะโปเชติชัมพูปะปะชิเนโกมาปะชิเนโกโกโกชัมพูปะสีสมา เปิดโนยโน สีโรเกนตาวา โร พันนาวาราภาริโช โรเกไซเวไรเวริโช มา เอาไปยาลักละตาบุญนามิงขวัญมา ละจ้ามากมีบุญนามิงขวัญมาละจ้าลูกอะตัวนี้ดังว่าหัวเราะฮ่าฮ่าละจ้ามากมีตัวที่สองเลี้ยงกันละละจ้าลูกเอ๋ยตัวที่สองเลี้ยงกันนะละจ้าลูกเอ๋ยมันมาเป็นอย่างนี้ข้าเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยนำมาพาตัวที่สามบอกว่าให้ตัวที่สามบอกว่าดีตัวที่สามบอกว่ามีตัวที่สามว่าเป็นเศรษฐีเศรษฐีละจ้าลูกยาวันแรกข้ามาให้เจ้าจริงด้วยวันแรกข้ามา ให้เจ้าจริงด้วยบอกว่าเอาไปเลยกูให้มึงรวย เปิดมึงทุกคนเลยด้วย เอากูเปิดให้มึงทุกคนรวย เอาไปเลยว่าไม่มวยบอกว่าได้จริงด้วยค่ะบอกว่ารวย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  ถ้าเปิดแล้วนำมาพา ถ้าเปิดแล้วมาดี ถ้าเปิดแล้วมาดีเอาดูดูว่าลูกเศรษฐี เอาดูดูให้ดี เอา ข้าให้แล้วนะลูกข้า ขนมจีนน้ำยา แต่ลูกหลานข้าบอกว่าขอมามา ข้าให้แล้วนะคนดีข้าบอกว่าข้าให้เจ้าแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ไปซื้อนะลูกยาจะซื้อตัวนี้ ก็รวยดีถ้าเจ้าซื้อตัวนี้ก็เป็นเศรษฐีฮ่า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 สนุกจริงสิว่าลูกข้าดีละจ้ะนำมาพาลูกเล็กกับลูกน้อยลูกกอยทินนาที่ลูกเล็กลูกน้อยลูกกอยทินที่เอารวยเลยทั้งปี เอาเปิดแล้วนำพี ข้าให้เจ้าเร็วพวกเจ้าไม่คาดไม่แคล้วถูกสนิทถูกแล้วข้าจะไม่ปิดให้เจ้าดังว่าวันนี้ข้าจะเปิด เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคลาภให้ลูกยานาเขาก็เสด็จขึ้นมาตามทิศมีค่าเจ้าไม่ต้องไปหลบมานะลูกยาเจ้ามาอยู่กลางแจ้งเจ้าจะได้แถลงดังว่าว่าเลขข้าจะดังทั่วปัตตภีละว่า เจ้าจับไปเลี้ยงนะลูกข้า ล่าง ก็ข้าให้เจ้าแล้วลูกยา ข้าให้เจ้าแล้วทั้งปี ว่ารวยได้รวยดีและจะนำมาพาเลขนี้ก็สวยก็รวยอย่างยิ่งเลขนี้ก็สวยก็รวยอย่างยิ่งถ้าอยากจะได้ทุกสิ่ง และมันก็ออกจริงๆมันเป็นแบบนี้ลูกยา ข้าให้ไปแล้วพวกเจ้าต้องเพิดแพ้วรักษาสัญญา ข้าขอให้เจ้าลงชื่อลายนามทุกคนที่มา แล้วก็เขียนเคหาเจ้าอยู่ถิ่นที่ ข้าจะให้เจ้ารวย ทั้งปี ให้เจ้าเป็นเศรษฐีตัวที่ข้าชี้ และจะได้สุขสีเหมือนดังเก้าเก้าเจ็ดที่มาแต่ข้าให้ไปแล้วหกตัว ไม่ปวดเมื่อยเนื้อตัวลูกข้า วันนี้เจ้าจะได้หอบเงินกันมา หาบกระบุงเงินหาบกระบุงทองมาเต็มศาลา มาแล้วจะได้สุขสีส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้หนี้ลูกยาส่วนหนึ่งก็วิ่งมาหา มาทำบุญด้วยนะลูกค่ะ สัจจะวาจาจะสำเร็จมั่งมี แต่ห้ามเอาดอกจำปีเข้ามาณในสถานที่นี้ แล้วก็จะได้ทั้งปีว่าสุขสดใส รวย ดี รวย มาก มี ถ้าให้แบบนี้เอาไปเลยลูกค่ะเปี้ยงเปี้ยงเสลียงนำมาพาเปิดแล้วดังว่าละจะมากมีค่าให้เจ้าแล้วละจะลูกเอ๋ยค่าให้เจ้าแล้วละจะลูกเอ๋ยแล้วเจ้าจะได้ข้าเนยเอื้อนเอ๋ยนำพา โซโลโมเฮียนโตโคมาปะรวย รวย รวย เอาไปเลยลูกอย่ารวยจริงๆมะมิ่งมะมาเอาให้ได้ดังว่ามันไม่หกเขมรและไม่ตีลังกา ดูให้ดี ดู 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 ดูใช่ไหมอ้าวดู ดู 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 อ้าวเจ้าดู ดู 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 ดูให้ดี เอาข้าให้เจ้าแล้วลูกยา เจ้าจะได้หาบกระบุงเงินว่ารวยแล้วนะปู่ดำโชปะปะเจ ข้าจะ ขับปูมา โคมาปะใช่ไหม โคโมโมโมเชโต เคมปะ เก้า เก้า เก้าโคโมปะ ขับปู หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง โคปะบาโก
หนึ่งหกห้า หนึ่งหกห้าหนึ่งเก้าห้า
ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งโคมา
ชัดแล้วปู
คนเทียนตัวนี้ สองตัวไม่ปวดเนื้อปวดตัวลูกค่ะ
เก้า หนึ่ง
ห้าเก้า
สาธุ
บอกแล้วว่าห้าเก้าหนึ่ง วันโตโชโตชมาให้แล้วลูกอย่าเปิดแล้วนำพาก็จะนำข้าให้เจ้า เข้าใจไหมลูกยา
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ให้ไปแล้วสองตัว ไม่ปวดเนื้อปวดตัวรวยดังว่า โชคดีให้ไปทั้งปี รวยรวยรวยถ้าเขียนกี่ที่นับแล้วนั่นแหละรวยดีรวยดีรวยดี เดี๋ยวเด้อ
อันนี้หนึ่งสองสาม
ก็ตายโซมาเชเด้
หนึ่ง สอง สามสี่
พัตเตมาสี่ โอโตสุข้าให้พวกเจ้าไปแล้วลูกอยากเอาไปให้ได้เต็มกระเป๋าเต็มกระบุงเต็มตะกร้าแล้วจะมากเจ้าเอาเต่าตัวเล็กเอาเต่าตัวน้อยเต็มเต่าไปเลยเจ้าจะได้เคลื่อนร้อยแล้วรีบกลับมาหอบเงินหอบทองเข้าวัดเข้าวามาสร้างนั้นหนาแล้วจะมากมีนับจากนี้ไปเจ้าจะได้ยิ่งใหญ่สุขศรีวิไลแล้วจะมากมีแสงเงินแสงทองออกมาให้ด้วยบอกว่าลูกข้ารวย รวย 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 รวยรวยรวยจริงด้วยก็รวยแล้วให้ก็เลยแล้วสีวิไลข้าให้งวดนี้ให้เต็มเต็มเต็มตีนของข้าถ้าเอาไม่ได้ข้าจะหัวเราะเล่าว่าแล้วจะมากมีข้าให้ไปแล้วดังเปี้ยงทีถ้าดังร้อยล้านฟ้า แล้วพวกเจ้าจะได้เสียงหอบโหเฮวตั้งขบวนกันมามาหาข้าสิสัญญากันไว้กับข้าเล่าเอ๋ยเขียนชื่อเขนยพวกเจ้านำค่ะเมื่อใครถูกแล้วใส่เตรียมมันเข้ามาใส่ชุดไทยเล่าว่าไม่ใช่สมัยเจ้านะเราจะมา ไอชุดไทยใส่จุงกระเบนก็หรือจะผ้าถุงสีถ้าสิ้นมากมีแบบเก่านะลูกอย่าสบายสวยสวยร่ำรวย